สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะทุกคนอ้าวละนะคะ สวัสดีค่ะปอแม่ปีน้องทุกคนค่ะเนาะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หมอมายด์หน่อยนะจ๊ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า นี่นะเพิ่งทำพิธีนะคะ จุดไหว้องค์เวสสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำยานนะนะจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยดูพร้อมกันหลังจากที่หมอมายด์ให้หวยตามสูตรนะคะเนาะแล้วเราค่อยอดูนะคะ ดูกำยานองค์เวสสุวรรณพร้อมกันนะคะ เนาะ ความจริงวันนี้ไม่รู้นะว่าเป็นวันพฤหัสหลงวันมากเถียงกับแม่ปอยตั้งแต่เช้าแล้วว่าวันนี้เป็นวันพุธ <laughs> บ้าบอมาก คิดว่าวันนี้เป็นวันพุธ ช่วยกันกดแชร์ให้หมอมายด์หน่อยนะคะ คนละสามแชร์สามแชร์นะคะ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วแล้วให้หมอมายด์แป๊บนึง เดี๋ยวหมอมายด์แทง หวยอีกีแป๊บนึง <laughs> เหมือนมันจะตองอ่ะนะ ปิดตองไว้สักสามสิบบาทแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะอ่ะทุกคน <coughs> กดแชร์สามแชร์ให้หมอมายด์แป๊บนึง กดแชร์สามแชร์ให้หมอมายด์แป๊บนึง สาธุค่ะ มา ขอเน้นๆนะครับ โอเค เน้นๆก็เน้นๆ <laughs> ถูกไม่ถูกก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะ บอกเลยว่าฮื้อตามสูตรค่ะทุกคนค่ะเนาะ มามามาเรื่องของมัน ขอฮื้อไว้ก่อนนะคะเนาะ มาไม่ว่า มาไม่มาเราว่ากันอีกทีนึง แต่ที่หมอมายด์ให้คือหมอมายด์ให้ตามสูตรนะ อันนี้บอกก่อนนะคะว่าให้หวยเนี่ยให้ตามสูตรนะ กดแชร์ไปหน้าเฟซเฟซก่อน เดี๋ยวหมอมายด์ให้ดูกำยานองค์เวทนะ กำยานองค์เวทจุดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้หวยตามสูตรก่อนเนาะ อ่ะ กดแชร์หรือยังคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เอาหวยอันไหนก่อนคะ ลาวหรือฮานอย เอาลาวหรือฮานอยก่อน หมอมายด์จะได้เขียนให้ ลาวหรือฮานอยก่อนคะ หวยลาวหรือฮานอยก่อนจ้าที่รัก ห้ามรำคาญนะว่าสอยผมบ่อย คนไข้งามมาเนาะ เปิ่นก็ต้องจัดระเบียบผมเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนหาเนาะ เอาลาวหรือฮานอยก่อนคะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่านะคะ ช่วยกันกดแชร์ให้หมอมายด์หน่อยนะคะ เอาลาวหรือฮานอยก่อน โอเค เอาลาวก่อนนะ <coughs> เอาลาวก่อนนะคะ ตารางเอาไหม ตารางลาวเอาไหม หรือว่าเอาแค่เจาะ เอาตารางด้วยนิดๆหน่อยๆเนาะ เผื่อแบบบางคนเล่นหวยตารางแล้วเขาถูกหวยสามตัวตรงบ่อยไงเนาะ เอาตารางด้วยเนาะ แหม แม่นก แม่นกส่งเสียง แม่นกอยากให้แผ่บุญกุศล แม่นกบอกว่าเดี๋ยวจะถูกหวยกันทุกคนเลยค่ะว่ะ <laughs> ศูนย์หกเจ็ดห้า ลาวันนี้ สิบเก้าทับสามทับหกสาม นะ เออ ไม่หลงวันนะจ๊ะ ไม่หลงวันนะคะ ลาวนะคะ ลาวนะคะ งวดก่อนมันเบิ้ลเนาะ ตารางด้วยโอเค เอาลาวก่อนนะคะ ตอนนี้ให้ลาวก่อนนะ ให้ลาวก่อนแล้วก็ไปฮานอยนะจ๊ะ สองพันคนช่วยกันกดแชร์อีกคนละหนึ่งแชร์ช่วยกันกดแชร์อีกคนละหนึ่งแชร์ค่ะเดี๋ยวให้แคปลาวนะคะเดี๋ยวให้แคปลาวนะช่วยกันกดแชร์อีกละหนึ่งแชร์นะคะเดี๋ยวให้แคปลาวค่ะ เดี๋ยวให้แคปลาวนะคะ <coughs> เดี๋ยวให้แคปลาว หวยลาวนะ <coughs> ชุดวินหมอไม้มันเข้าอ่ะแปดศูนย์หกสามนะ แปดศูนย์หกสามนะคะ ซึ่งมันเคยออกไปแล้วเนาะชุดเนี้ย ก็ไม่แน่นะคะ แต่ใจอะชอบ สี่หนึ่งแปดหกนะคะสี่ตัวนะ สี่หนึ่งแปดหกอยู่ในตาราง อ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ ภาพชัดไหมคะทุกคน ภาพชัดไหมคะ ภาพชัดไหมคะ <coughs> แคปเลยค่ะทุกคน มีค่ะ มีฮานอยค่ะ เดี๋ยวให้ฮานอยนะคะ ฮานอยหมอไม้กรุณา ถ้าแบบถ้ามันไม่เข้านอยปกติให้เอาไปแทง ถ้ามันไม่เข้านอยปกติอะค่ะทุกคนเอาไปแทงนอย วี ไอ พี กันด้วยนะคะ เนาะ ถ้ามันไม่เข้านอยปกติให้เอาไปเข้าไปแทงนอย วี ไอ พี กันด้วยนะคะ ใครชอบแบบวินเดี่ยวๆนะ วินก็คือ แปดศูนย์ แปดหก แปดสาม ศูนย์หก ศูนย์สาม หกสาม นะคะ เดี๋ยวหมอไม้จะให้แคปกันค่ะหมอไม้จะลบวิดีโอนี้แล้วนะ
รอหนึ่งทุ่มแล้วกันกำยา
เขามาเข้ามาทีหลังเขาไม่ได้ดูนะคะเนาะสองทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มนะคะ ลบลบวิดีโอนี้นะคะ ไปแล้วนะทุกคน ขอให้รวยๆเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ